แจ้งข่าว แจ้งข่าว วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A สำหรับการลงทะเบียนขอสินเชื่อออมสิน 10,000 และ 50,000 บาท ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ การลงทะเบียนขอสินเชื่อ 10,000 บาทและ 50,000 บาทจากธนาคารออมสิน วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A กันนะครับ 1. ถาม ไม่มีบัญชีเงินฝากสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ ตอบ ลงทะเบียนได้เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะปรากฏข้อความ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วลำดับที่ XXX แต่ไม่มีข้อมูลบัญชีเงินฝาก โปรดรอการแจ้งเตือนทาง SMS ให้ท่านนำเอกสารขอกู้เงินไปติดต่อสาขาตามที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีเงินฝากณวันที่ไปติดต่อสาขาตามที่ SMS ที่ได้รับแจ้ง 2. ถาม ไม่มีเลขบัญชีเงินฝาก เมื่อกรอกรายละเอียดส่วนอื่นเรียบร้อยแล้ว แต่ระบบไม่ให้กดลงทะเบียน ตอบ อาจเกิดจากในช่วงเวลาดังกล่าว มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก แนะนำให้ลูกค้าลงทะเบียนทำรายการใหม่อีกครั้ง โดยเว้นช่วงระยะเวลา 3. ถาม เมื่อมีบัญชีฝากออมสิน แต่เป็นบัญชีอื่นที่ไม่ใช่เพื่อเรียก ใช้เลขที่บัญชีนั้นลงทะเบียนได้หรือไม่ ตอบ ไม่สามารถใช้ได้ ต้องเป็นบัญชีเงินฝากประเภทเพื่อเรียกของผู้ลงทะเบียนเท่านั้น และต้องไม่เป็นบัญชีร่วมบัญชีเพื่อผู้เยาว์หรือบัญชีนิติบุคคล 4. ถาม การลงทะเบียนมีกำหนดระยะเวลาพิมพ์ข้อมูลด้วยหรือไม่ เพราะหน้าจอขึ้นว่าไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ ตอบ ไม่มีระยะเวลาในระหว่างการลงทะเบียน แต่อาจมีปัญหาระหว่างการลงทะเบียนเนื่องจากมีผู้เข้าใช้งานเป็นจำนวนมาก แนะนำลูกค้าลงทะเบียนใหม่อีกครั้งโดยเว้นระยะช่วงเวลา 5. ถาม กรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วแต่กดลงทะเบียนไม่ได้ หน้าจอขึ้น Error ทำอย่างไร ตอบ เนื่องจากมีผู้เข้าใช้งานเป็นจำนวนมาก แนะนำลูกค้าลงทะเบียนใหม่อีกครั้งโดยเว้นช่วงระยะเวลา 6. ถาม กรณีบัตรประชาชนไม่มีวันเดือนเกิดมีแต่พ.ศ.ต้องลงทะเบียนอย่างไร ตอบ ให้ระบุวันเกิดเป็น 01 เดือนเกิดเป็น 01 และตามด้วยปีเกิดของตนเองตามบัตรประชาชน กรณีทราบเดือนที่เกิดและพ.ศ.ที่เกิด แต่ไม่ทราบวันให้ลูกค้าในสวใส่วันที่1ของเดือนนั้นๆ 7. ถาม ลูกค้าลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลแล้ว 5,000 บาท จะสามารถลงทะเบียนกับออมสินได้หรือไม่ ตอบ สามารถลงทะเบียนได้หากเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัส COVID-19 ทั้งนี้การพิจารณาอนุมัติขึ้นอยู่กับคุณสมบัติหลักเกณฑ์ เงื่อนไขของธนาคารรวมทั้งความสามารถในการชำระหนี้ 8. ถาม ปัจจุบันเป็นลูกค้าสินเชื่อของธนาคารออมสินอยู่ สามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อได้หรือไม่ ตอบ สามารถทำได้ แต่จำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญากู้เดิมของสินเชื่อ ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ สินเชื่อรายย่อยเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉิน สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ กับจำนวนเงินที่ขอกู้ครั้งนี้รวมกันแล้วต้องไม่เกินรายละ 50,000 บาท 9. ถาม ลงทะเบียนกับธกส.แล้วจะสามารถลงทะเบียนกับออมสินได้หรือไม่ ตอบ หากลูกค้าลงทะเบียนกับธกส.แล้วจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ 10. ถาม ลูกค้าจำเป็นต้องมีพร้อมเพย์กับธนาคารออมสินหรือไม่ ตอบ ไม่จำเป็นต้องมีพร้อมเพย์กับธนาคารออมสิน แต่ต้องมีบัญชีเงินฝากกับธนาคารออมสิน เนื่องจากเมื่อได้รับการอนุมัติธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก เพื่อเรียกที่ลูกค้าแจ้งไว้ 11. ถาม ถ้าลูกค้าได้รับผลกระทบแต่ไม่มีเอกสารหลักฐานแสดงต้องดำเนินการอย่างไร ตอบ ณ วันนี้ที่ยื่นเอกสารลูกค้าต้องแจ้งรายละเอียดต่อเจ้าหน้าที่ผู้สัมภาษณ์ของธนาคารให้ชัดเจน 12. ถาม ถ้าลูกค้าทำงานประจำและค้าขาย แต่ได้รับผลกระทบทั้งสองทาง สามารถลงทะเบียนได้ทั้งสองสินเชื่อเลยหรือไม่ ตอบ ลูกค้าสามารถเลือกลงทะเบียนประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้น 13. ถาม ถ้าลูกค้าลงทะเบียน 50,000 บาท แต่ขอกู้ไม่ถึง 50,000 บาทได้หรือไม่ ตอบ สามารถขอกู้ได้ตามความจำเป็น และความสามารถในการชำระคืนทั้งนี้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท 14. ถาม ผู้กู้ติดแบล็คลิสต์สามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อได้หรือไม่ ตอบ สามารถลงทะเบียนได้แต่การพิจารณาอนุมัติขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์เงื่อนไขของธนาคาร และความสามารถในการชำระหนี้ 15. ถาม กรณีเคยเป็นบุคคลล้มละลายแต่ปัจจุบันได้รับการปลดจากการล้มละลายแล้วสามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อได้หรือไม่ ตอบ สามารถลงทะเบียนได้แต่การพิจารณาอนุมัติขึ้นอยู่กับคุณสมบัติ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดของธนาคาร รวมทั้งความสามารถในการชำระหนี้ หากไม่เข้าข่ายดังกล่าวจะไม่ได้รับการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ 16 ถาม เมื่อลูกค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วต้องทำอย่างไรต่อ ตอบ ลูกค้าจะต้องรอ SMS จากทางธนาคาร โดยธนาคารจะเริ่มนัดหมายวันที่ 29 เมษายน และจะมีการอนุมัติจ่ายเงินได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป 17 ถาม ถ้าลูกค้าลงทะเบียนไม่ได้ แต่ไม่สะดวกพิมพ์เอกสารคำขอกู้เอง สัญญากู้เงิน และหนังสือยินยอมทำอย่างไร ตอบ สามารถแจ้งสาขาณวันที่ไปยื่นเอกสารตาม SMS ที่ได้รับสาขาจะเป็นผู้ดำเนินการจัดพิมพ์เอกสารให้ลูกค้าเอง 18 ถาม ถ้าระหว่างรอผลพิจารณาลูกค้าต้องเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์จะต้องทำอย่างไร ตอบ ธนาคารทำการจัดส่ง SMS แจ้งผลให้กับลูกค้าทราบทางหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลูกค้าได้ลงทะเบียนไว้ ในระหว่างรอผลพิจารณาลูกค้าไม่ควรเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ มิฉะนั้นจะไม่ได้รับ SMS จากธนาคาร แต่หากลูกค้ามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ ลูกค้าต้องไปติดต่อที่ธนาคารออมสินสาขาที่ลงทะเบียนไว้ หรือ call center 1115 19 ถาม หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงสาขาที่ติดต่อต้องดำเนินการอย่างไร ตอบ ไม่แนะนำให้เปลี่ยนสาขาเนื่องจากอาจส่งผลให้เกิดความล่าช้าในการพิจารณาสินเชื่อ 20 ถาม ต้องใช้ระยะเวลาพิจารณาประมาณกี่วัน ตอบ ระยะเวลาในการพิจารณาสินเชื่อประมาณ 4-15 วันทำการ นับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกสารในการยื่นกู้ครบถ้วน และขึ้นอยู่กับหลักประกันที่นำมายื่นกู้ด้วย 21 ถาม บุคคลค้ำประกันต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ ตอบ สินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระวงเงินกู้ 10,000 บาท ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน สินเชื่อผู้มีรายได้ประจำวงเงินกู้ 50,000 บาท บุคคลค้ำประกันต้องเป็นผู้ที่มีอาชีพมีรายได้แน่นอน ตั้งแต่เดือนละ 7,000 บาทขึ้นไป ใช้ผู้ค้ำประกัน 2 คน หรือรายได้ตั้งแต่เดือนละ 15,000 บาทขึ้นไป ใช้ผู้ค้ำประกัน 1 คน โดยต้องแสดงหลักฐานที่มาขอรายละเอียดได้ย้อนหลัง 6 เดือน 22 ถาม คนค้ำประกันติดแบล็คลิสต์สามารถค้ำประกันได้หรือไม่ ตอบ อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการพิจารณาสินเชื่อ ลูกค้าสามารถยื่นเอกสารประกอบการพิจารณาก่อนได้ 23 ถาม กรณีผู้ขอกู้มีประวัติหนี้ค้างชำระ หรือมีประวัติเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือมีการปรับโครงสร้างหนี้ในปัจจุบัน ณ วันที่ขอกู้ ต้องมีการชำระหนี้เป็นปกติแล้วหมายถึงอะไร ตอบ ณ วันที่กู้ผู้ขอกู้ต้องมีประวัติชำระหนี้เป็นปกติ ไม่มีหนี้ค้างชำระรายเดือน และไม่มีดอกเบี้ยพักชำระ 24 ถาม เมื่อลูกค้ายื่นเอกสารประกอบการพิจารณาและเซ็นสัญญาเงินกู้ ที่สาขาแล้วจะทราบผลการอนุมัติได้อย่างไร ตอบ ธนาคารจะแจ้งผลอนุมัติไม่อนุมัติผ่าน SMS ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้กับธนาคาร 25 ถาม กรณีลูกค้าได้รับ SMS แจ้งผลการอนุมัติสินเชื่อ ตอบ ธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีที่ลูกค้าแจ้งไว้กับธนาคารภายใน 3 วันทำการ 26 ถาม วิธีการชำระโดยการหักผ่านบัญชีเงินฝาก แต่ลูกค้าต้องการชำระเพิ่มทางสาขาได้หรือไม่ ตอบ ได้ ลูกค้าสามารถชำระได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา 27 ถาม หากลูกค้าได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าต้องชำระตั้งแต่งวดแรกโดยไม่ปลดชำระ 6 เดือนสามารถทำได้หรือไม่ ตอบ สามารถชำระได้ตั้งแต่งวดแรก โดยแจ้งความประสงค์กับสาขาที่ยื่นขอสินเชื่อ ซึ่งผู้กู้ต้องนำเงินฝากเข้าบัญชีที่ยินยอมให้หักชำระหนี้ก่อนวันครบกำหนดชำระเงินงวด 28 ถาม ปิดสินเชื่อก่อนครบกำหนดได้หรือไม่ ตอบ สามารถปิดสินเชื่อก่อนครบกำหนดได้ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมการปิดสินเชื่อก่อนกำหนด สามารถกดเข้ารับการลงทะเบียนขอกู้สินเชื่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์และทำให้หลายคนหายสงสัย เกี่ยวกับการตอบคำถาม Q&A อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ